ของประเด็นที่ถูกพูดถึงในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับประเด็นการเข้าไปใช้ประโยชน์บริเวณชายหาดสมิหลาจังหวัดสงขลารวมถึงหาดชลาทัศน์ล่าสุดวันนี้เจ้าของพื้นที่อย่างเทศบาลนครสงขลาก็ออกมาชี้แจงนะคะถึงเหตุผลของการที่ไม่อนุญาตให้เข้าไปใช้ประโยชน์ด้านเศรษฐกิจในการที่จะตั้งร้านรวมไปถึงไปวางเบาะบริเวณชายหาด โดยวันนี้นะคะเทศบาลนครสงขลาได้ออกมาประกาศชี้แจงหลังจากที่สังคมได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในสื่อสังคมออนไลน์ทั้งที่เห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยกรณีที่เทศบาลนครสงขลาได้ออกประกาศไม่อนุญาตให้ใช้พื้นที่ชายหาดสมิหลาและหาดชลาทัศน์ในการจัดหาประโยชน์ใดๆเช่นการให้เช่าเบาะรองนั่งริมทะเลซึ่งเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจเป็นจำนวนมากจึงได้มีการออกมาชี้แจงเป็นรายประเด็นเพื่อที่จะให้ประชาชนได้รับทราบ โดยประเด็นที่1ค่ะกรณีชายหาดชลาทัศน์เป็นชายหาดที่มีศักยภาพมากมายในการใช้ประโยชน์ในพื้นที่โดยระบุว่าไม่ว่าจะเป็นการนั่งพักผ่อนเล่นกีฬาเล่นน้ำแล้วก็กิจกรรมนันทนาการอื่นๆซึ่งมองว่าประชาชนทุกคนสามารถมารับบริการได้กรณีการให้เช่าเบาะรองนั่งริมทะเลผู้บริหารบอกว่าได้เล็งเห็นมิติครบถ้วนทุกประเด็นจึงได้อนุญาตเป็นการชั่วคราวแต่ว่ากำหนดเงื่อนไขเรื่องของเวลาในการให้บริการและลักษณะอื่นๆเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นโดยปรากฏว่าในช่วงเวลา1เดือนจากมีผู้ประกอบการ1รายก็เพิ่มขึ้นเป็น3รายและมีพฤติการจะขยายจุดให้บริการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตลอดชายหาดจึงจำเป็นต้องออกประกาศเพื่อวางแผนการจัดระเบียบไม่ให้เกิดความเสียหายในระยะยาวไปมากกว่านี้ ส่วนประเด็นที่2ค่ะเทศบาลนครสงขลาบอกว่าได้รับการร้องเรียนว่าผู้ประกอบการให้เช่าเบาะรองนั่งริมทะเลให้บริการจนถึงเช้าแล้วก็ยังมีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์รวมถึงยังมีการแอบลักลอบก่อไฟในบริเวณชายหาดซึ่งหากไม่เร่งดำเนินการจัดระเบียบให้ทันก็เกรงว่าจะเกิดความเสียหายและสอดคล้องกับสำนวนไทยที่ว่าวัวหายแล้วล้อมคอก ส่วนประเด็นที่3นะคะที่สังคมกังวลว่าเทศบาลสั่งหยุดให้บริการเพื่อเปิดโอกาสเอื้อให้บุคลากรครอบครัวหรือพรรคพวกของตัวเองมาหาผลประโยชน์แทนหรือไม่นั้นตอบว่าเทศบาลนครสงขลาไม่มีนโยบายค่ะในลักษณะดังกล่าวที่จะเอื้อประโยชน์ต่อพวกพ้องของตัวเองและก็บอกว่าพร้อมดำเนินการตามกฎหมายให้ถึงที่สุดหากมีการหาประโยชน์จากเรื่องนี้ส่วนประเด็นที่4จากกรณีที่มีผู้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าไม่เห็นด้วยเป็นจำนวนมากซึ่งเทศบาลนครสงขลามีท่าทีจะยกเลิกประกาศดังกล่าวหรือไม่โดยเรื่องนี้บอกว่าเทศบาลนครสงขลาจะไม่ยกเลิกประกาศดังกล่าวจนกว่าจะมีการวางแผนในการควบคุมการให้บริการว่าอะไรทำได้อะไรที่ทำไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตราการให้บริการการจัดการขยะระยะเวลาในการให้บริการเพราะว่าเป้าหมายไม่ได้หวังผลกำไรหรือคิดในการจัดเก็บรายได้เท่านั้นก็คือจะต้องทำความเข้าใจว่าชายหาดเป็นพื้นที่สาธารณะไม่ใช่พื้นที่ของบุคคลกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งส่วนประเด็นที่5ว่าเทศบาลนครสงขลาจะดำเนินการเรื่องนี้ต่อไปอย่างไร ระบุค่ะว่าเทศบาลนครสงขลาจะดำเนินการแก้ไขเรื่องนี้ตามแผนที่วางไว้ แล้วก็มีการออกแบบมาตรการที่เกี่ยวข้องจนแล้วเสร็จ รวมไปถึงจะมีการจัดเวทีประชาคมเปิดรับฟังความคิดเห็น เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ดังนั้นประชาชนคนสงขลาจึงต้องเข้ามามีส่วนร่วมนะคะในการร่วมตัดสินใจ ไม่ใช่แค่อาศัยอำนาจบริหารเพียงอย่างเดียวเท่านั้น โดยสรุปนะคะเกี่ยวกับประเด็นทั้ง 5 ข้อที่ทางด้านเทศบาลนครสงขลาออกมาแจ้ง ชี้แจง ผ่านทางเพจของเทศบาลนครสงขลาสรุปก็คือ กิจกรรมที่ไม่อนุญาตนะคะในการประกอบกิจการในพื้นที่ก็คือ การให้เช่าเบาะรองนั่งริมทะเลอย่างที่เห็นในภาพ รวมถึงกิจกรรมอื่น ๆ ที่ยังไม่เกิดขึ้น แต่เป็นกิจกรรมในลักษณะใช้พื้นที่ชายหาดทั้งสมิหลาและก็ชลาทัศน์ในการหาประโยชน์ส่วนตน ส่วนกิจกรรมที่จะผ่อนผันให้ค่ะ ก็อย่างเช่นกิจกรรมหาบเร่แผงลอยรถเข็น ที่ต้องมาลงทะเบียนไว้กับเทศบาลและได้ดำเนินการอยู่ก่อนแล้ว ก็สามารถจะดำเนินการต่อไปได้ ซึ่งขณะนี้ทางเทศบาลบอกว่ากำลังดำเนินการจัดระเบียบให้เป็นไปตามเทศบัญญัติของเทศบาลนครสงขลาเรื่องการจำหน่ายสินค้าหรือที่ทางสาธารณะอย่างถูกต้องต่อไปค่ะ